สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่มาเกี่ยวข้าวมื้อนี้ย้อนยุคแบบสมัยโบราณครับพี่น้องครับ ข้าวก็บ่เป็นราคาพี่น้องเอ้ย น้ำมูกน้ำมันก็แพง บรรยากาศหลังจากเกี่ยวข้าว มาตัดผักครับพี่น้องฝนตก มื้อนี้ก็ฝนก็ทำท่าคือพายุเข้าจ้ะพี่น้อง ในช่วงปลายฝนต้นหนาวครับพี่น้อง ตัดผัก ผักคุณตูครับพี่น้องผักนางตู แม่ค้าส่งแม่ค้าครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศยามบ่ายๆครับพี่น้องช่วง นี้ก็จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนในจักหน่อยครับพี่น้อง ภาพอาจจะบ่ชัดเจนพี่น้อง ภาพบ่ชัดเจนปานใด หลังจากที่ เก็บเกี่ยวข้าวไปแล้ว เฮาก็ มาตัดผักครับพี่น้องยามแลงครับค่ำๆบ่ายๆครับพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนบรรยากาศ อากาศเย็นดีครับพี่น้องลมหนาวก็พัด ดีพะโล้ครับพี่น้อง นี่เป็นทางนี้ทางนี้ก็เป็นบักพริก กะเหรี่ยงพริกขาวครับพี่น้อง ชมบรรยากาศพริก สวนของเรานี่ครับสวน เทิงๆนี่ก็เป็นบักพริกพริกแดงครับพี่น้องพริกแดง ครับ พริกแดง พริกพันธุ์เกษตรตาเกษตรครับพี่น้อง บ้านนอกคอกนาครับพี่น้องพริกสายพันธุ์ใหม่ จะมาลุ้นกันว่าพี่น้องว่ามันจะดกบ่ดกครับพี่น้อง หลังจากที่มันเป็นหน่วยครับพี่น้อง จะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมื้อนี้ ตากข้าวก็จักสิแห้งบ่แห้งพี่น้องเอ้ย ข้าวก็แห้งบ่เป็นราคา โลละ5 บาทพะนะพี่น้อง โอ้ ไหวบ่เกษตรกรพี่น้องชาวไร่ชาวนา หลังสู้หน้าฟ้าสู้ดินหลังสู้หน้า หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินครับพี่น้อง บรรยากาศ แต่ก็บ่ตกดอกครับพี่น้องมีลมแห้งเสียงลมพี่น้อง ง่ายๆครับพี่น้องชีวิตบ้านๆเฮาครับพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งบักพริกขาวครับพี่น้องไป กันเลยครับ พริกขาวพี่น้องพริกขาวของเฮาครับพี่น้อง หลังจากจะปลูกไปได้3 อาทิตย์ครับพี่น้อง พริกขาวกำลังขึ้นครับพี่น้อง กำลังแตกอุ่มครับพี่น้อง กำลังแตกอุ่ม แตกตาแขนงแตกตาดี พี่น้อง ปลูกห่างๆครับพี่น้องปลูกบ่ปลูกที่ แตกตา แตกแขนงดีครับพี่น้อง พริกสายพันธุ์ ก็มีใบเหลืองแน่เป็น โรค ตากบครับพี่น้อง ราตากบ ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องเพราะอากาศนี่ก็เริ่มดีขึ้นละ อากาศเริ่มหนาวแล้วก็คือจะหายเองครับพี่น้อง ผักนางชีครับพี่น้อง นางชีผักนางชี ปลูกแซมในร่องบักพริกขาวครับพี่น้อง ผักนางชี ผักกาด ครับ พริกก็จะเป็นโรคนะครับเป็นล่าตากบพี่น้อง เป็นล่าตากบ ผักนางชี ผักชีลาวครับพี่น้อง กะบอนพอดกครับพี่น้อง ชีลาว กับบ่ผ่านครับพี่น้องผักบัวแบง แต่ว่านาแรงนี่อาจจะงามอยู่ครับพี่น้องกำลังงาม ข้างบนก็เป็นแปลงผักหอม ผักชีหอมครับพี่น้อง ชีใบม่อนชีหอมครับ นี่เป็นผักบัวแบง ช่วงหน้าฝนเขาปลูกลุบไปน้องพี่น้อง เป็นปลายแดงหมดครับพี่น้อง บ่ค่อยได้ดก นี่เป็นพริกขาวพริกกะเหรี่ยง เป็นพริกขาวทั้งหมดครับพี่น้องช่วงนี้ พริกขาวพริกกะเหรี่ยง ผักนางตู ทั้งเป็นพริกแดงครับพี่น้องพริกแดง ช่วงบนนี่เป็นพริกแดงครับทั้งหมดครับพี่น้อง กำลังงาม ครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ซะก่อนครับพี่น้อง โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ